ครับ สวัสดีครับนี่ครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็มาซื้อ อาหารที่อ่างศิลาครับตลาดปลาครับนี่ครับ ปูแกะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าปูมาแกะหรือว่าแกะครับเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าขายแกะหรือขายปูมาเนาะ <laughs> ตลกตลก ครับนี่ครับเป็นอาหารทะเลเนาะ โอ้โหมาเลือกมาลื้อมาซื้อหาครับ เดี๋ยวจะไปกินเย็นนี้เนาะ กินแถวๆบางแสนนะครับละแวกใกล้ๆนะครับโซนใกล้ๆนี่เลยครับ น่าจะเป็นแหลมแท่นครับ นี่แหละครับ พอซื้อปูแกะแล้วก็จะมาดูสิครับว่าหอยนางรมตรงไหน ถุงไหนที่สดๆบ้างครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มครับนี่ครับเครื่องเคียงเนาะ โอ้โหหอมเจียวครับนี่ครับจะเอาไปยำเองก็ได้เลยครับ แซ่บๆแล้วครับนี่ครับมีบริการทุกอย่างเลยครับ ของทะเลเนาะ มาทั้งทีครับ ก็ต้องลองชิมครับนี่ครับเป็นอะไรครับ ถ้วยชามเนาะช้อนดาดทิชชู่ครับ เตรียมไว้พร้อมเลยครับร้านนี้ ครับนี่ครับ เยอะแยะเลยครับ ของฝากก็มีครับนี่ครับของแห้งครับ เป็นปลาหมึกแห้งแห้งนะครับนี่ครับ เขียนราคาบอกง่ายขายคล่องนะครับ ที่ตลาดอ่างศิลาครับนี่ครับเป็นท่าเรือเนาะ ขายอาหารทะเลสดครับนี่เลยครับสดสดครับ ไข่ปลาริวกิวครับโอ้ยช่างมันบ้านก็ไม่เคยได้กินแล้วครับ แล้วก็กินไม่เป็นด้วยครับ ครับยามค่ำครับนี่ครับ ดวงอาทิตย์ใกล้จะลงน้ำแล้วครับ โน่นนะครับเห็นไหมครับ เขาจะถึงน้ำอยู่แล้วนะ แต่ช่างบ้านสังเกตเห็นก็ยังอยู่ฝ่ามือนึงเท่าเดิมนะ เนี่ยครับ นู้น ทะเลยามใกล้จะพลบค่ำสวยๆครับผู้คนก็หลั่งไหลมาเนาะอีกฝั่งหนึ่งเขามีตลาดนัดเนาะเดี๋ยวช่างบ้านเก็บภาพมาฝากครับ บรรยากาศ ดีมากครับ ก็เริ่มจะอิ่มบ้างแล้วเนาะ กลับมาพักผ่อนหย่อนใจครับที่ชายทะเลครับ ครับ สวัสดีครับนี่ครับบางแสนยามเช้าเนาะโอ้โฮ คนก็มาเล่นกันแต่เช้าเลยครับ บางแสนครับ ที่น่าหลงใหลเนาะของทุกคนครับบรรยากาศก็ มีมนต์เสน่ห์ครับ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ โอ้ ก็นี่ก็7 โมงครับ7 โมงกว่าๆเนาะ ผู้คนก็ลงเล่นน้ำแล้วครับ มนต์เสน่ห์ของบางแสนเนาะ ก็ยังมีมนต์ขลังครับ